สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกันนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ กับบรรยากาศ ยามเช้านะครับ เช้าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง นะครับ ธันวาคม ปลายปีนะครับ ปลายปี หกสี่ วันนี้จะพามาดูอัปเดตกันนะครับ การก่อสร้าง ทางยกระดับถนนพระรามสองนะครับ เริ่มจาก จอมทองบางมดนะครับ ไปจนถึงมหาชัยเมืองใหม่กันเลย วันนี้ดูกันแบบยาวๆ อันนี้คือตีนทางด่วนนะครับ ตีนทางด่วนดาวคะนอง ทางที่จะไป จังหวัดสมุทรสาครนะครับ หรือว่าไปกาญจนาภิเษก ถนนวงแหวนนะครับ จากบางมดนะครับ ไปจนถึงมหาชัยเมืองใหม่ วันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูกัน ว่ามีจุดไหนที่ เขาก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่แถวบางมดนะ ก็เสานี่ขึ้นมาเต็มแล้วนะครับนี่ บางจุดเขาก็เริ่มจะใส่ลูกปูนกันแล้วนะครับ ทางวิ่ง สำหรับ ตรงจุดนี้นะครับ แถวบางมดนะครับ เป็นทางยกระดับถนนพระรามสองนะครับ เชื่อมต่อกับทาง มอเตอร์เวย์นะครับ สายใต้ แล้วก็เชื่อมถึงวงแหวนตะวันตกนะครับ กาญจนาภิเษก เป็นทางด่วนแบบต่อเนื่องนะครับ มาจาก ด้านในนะครับของกรุงเทพ ก็คือทางด่วน เฉลิมมหานครนะครับ ที่กำลังสร้างสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้ากันอยู่ ก็จะ เชื่อมมาถึงตรงนี้เลยนะครับ เหมือนกับ เส้นบางนาตราดนะครับ ก็เชื่อมถึงกัน เส้นบางนาตราดนี่เขาก็เป็นทางด่วนเชื่อม มอเตอร์เวย์นะครับบูรพาวิถี มาตรงนี้ก็จะมาถึงแถวท่าข้ามนะครับ ตรงจุดนี้ก็ยังไม่มีเสาขึ้นนะจะช้ากว่าเขาหน่อย ดูลักษณะแล้วเขา มี เสาด้านข้างด้วยนะครับก็มีก่อสร้างทั้ง สี่จุดนะครับ ซ้าย ขวาแล้วก็ตรงกลาง สามจุดนะ ตรงนี้จะเป็นจุดใหญ่นะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับถนนพระรามสอง วันนี้รถยังไม่เยอะนะครับ ผมก็ห่างหายไปหลายวันนะครับไม่ค่อยได้ลง คลิปให้ได้ดูกัน วันนี้พามาดูบรรยากาศแถวถนนพระรามสองกันนะครับเซ็นทรัลบิ๊กซีนะครับตรงนี้ เดี๋ยวนี้ห้าง ต่างๆเขาก็ปรับปรุงใหม่นะครับเปลี่ยนโฉมหน้ากันใหม่นะครับ อย่างห้างเดอะมอลล์ท่าพระอย่างนี้นะครับเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่กันเลย เปลี่ยนโลโก้ใหม่ด้วยนะครับนี่ จุดนี้ก็คือหน้าสำนักงานเขตนะครับ เขตบางขุนเทียน แล้วก็โรงพยาบาลนครธน มาทางนี้ยังไม่มีนะครับ แต่เขามีป้าย มาลงกันแล้วนะครับว่าจะเริ่มก่อสร้างกัน เมื่อไหร่นะครับ เตรียมที่จะเข้ามาก่อสร้างต่อแล้วนะครับตรงจุดนี้ ก็บรรยากาศสบายๆนะครับ เช้าวันอาทิตย์ อากาศกรุงเทพก็เย็นสบายนะครับ ต่างจังหวัดนี่ ท่าทางจะหนาวนะ ตอนนี้ก็มาถึงห้างบิ๊กซีโลตัสพระรามสองนะครับ ถ้าเราจะไปขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับก็ออกซ้ายไป ไม่ว่าจะไปพระประแดงบางนานะครับบางแค บางบัวทองนะครับก็ ออกซ้ายไปเลย ข้างหน้านี้ก็คือต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ ตัดกับถนนกาญจนาภิเษก นี่ครับ ตรงจุดนี้ก็ ก็มีการก่อสร้างอยู่นะครับก็ยัง มีแต่เสาขึ้นนะ ข้ามมาทางนี้นะครับก็ยังเป็นเขตบางขุนเทียนอยู่ แถวบางกะดีนะครับแสมดำ ตรงไปก็มหาชัยนะครับสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ เพชรบุรีกันเลยเส้นทางนี้นะ เป็นเส้นทางไปสู่ภาคใต้นะครับ นี่รถทัวร์นะครับกรุงเทพสงขลา ก็ยังมีวิ่งอยู่นะ สำหรับรถทัวร์นะครับ สายใต้ ด้านซ้ายจะเป็นซอยบางกะดีนะ บางกะดีแขวงแสมดำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด เริ่มต้นของเขานะครับที่ มีการก่อสร้าง ตรงนี้ก็สร้างมานานแล้วนะแต่ว่าเสาเพิ่งจะขึ้นนะครับ เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ คนก็เริ่มจะทยอยกันออกไปเที่ยวกันนะครับ ไปทะเลหรือไปหา ไปเที่ยวแถวจังหวัด ใกล้ๆนะครับแถวสมุทรสาคร สมุทรสงครามกันนะครับ นี่คือแถวแสมดำนะครับ มาดูฝั่งทางนี้ว่า คืบหน้าไปถึงไหนกันแล้วนะครับนี่ จุดนี้นะครับ แสมดำนะครับ เขาทำได้เร็วมากเลยนะครับไม่ได้มา ผมไม่ได้มาประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะ อันนี้เขาใส่ทางวิ่งได้ เยอะแล้วนะครับนี่ ปากซอย แสมดำนะครับ โอ้ทำได้เร็วมากเลยนะครับนี่ จากแสมดำนะครับไป แถววัดพันท้ายนะครับนี่ เขา ทำเสาเทคานกันเสร็จแล้วนะครับ เสาขึ้นเต็มหมดเลยนะครับแถวนี้ เป็นจุดขึ้นลงนะครับของ ด่านพันท้ายนะตรงนี้ จากด่านแสมดำนะครับแล้วก็มาจุดนี้ก็เป็นจุดขึ้นลงอีกจุดหนึ่ง แถววัดพันท้ายนะครับ ยังไม่ได้เทคานนะครับขึ้นแต่เสาขึ้นมา พันท้ายนรสิงห์นะครับแถวนี้ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ โอ้วันนี้ท้องฟ้าสดใสสวยงามนะครับ ถนนพระรามสองขาออก ตรงนี้จะเป็น สะพานข้ามทางรถไฟนะครับนี่จุดนี้ก็ สร้างได้เยอะแล้วนะครับ สะพานข้ามทางรถไฟนะครับสายวงเวียนใหญ่สมุทรสาคร ตรงนี้มี หลายเลนมากเลยนะข้างบนเนี่ย เป็นทางลงทางแยกนะครับเสาเต็มไปหมดเลย มหาชัยเมืองใหม่นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดขึ้นลงอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นด่านด้วยนะ นี่คือ การก่อสร้างนะครับ ทางยกระดับถนนพระรามที่สอง ก็มาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ มหาชัยเมืองใหม่ การก่อสร้าง ระยะต่อไปนะครับก็ต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับเขาจะมี เขามีโครงการสร้างไปถึง อำเภอปากท่อกันเลยนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับนี่ตอนนี้ก็มาถึงมหาชัยเมืองใหม่ ตลาดมหาชัยเมืองใหม่นะครับขายอาหาร ทะเลนะครับทั้งอาหาร ป่าอาหารลาว อาหารอีสานก็มีนะครับมีครบทุกอย่าง ที่ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับเอาไว้ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับกับช่อง Bao rin อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ